ประเพณียี่เป็งเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนล้านนาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ยี่เป็งหรือวันเพ็ญเดือนยี่ของชาวล้านนาตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองอันเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวอากาศปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใส ตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการลอยกระทงในแม่น้ำก็คือการจุดประทีปโคมลอยขึ้นไปสว่างไสวบนท้องฟ้าโดยมีคติความเชื่อในการปล่อยโคมลอยซึ่งทำด้วยกระดาษสาติดบนโครงไม้ไผ่แล้วจุดตะเกียงไฟตรงกลางเพื่อให้ไอความร้อนพาโคมลอยขึ้นไปในอากาศเป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกและเรื่องร้ายต่างๆให้ไปพ้นจากตัว นอกจากนี้การทำโคมลอยยังถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งหากทำไม่ถูกสัดส่วนจะปล่อยไม่ขึ้น การจุดประทีปโคมลอยก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการจุดประทีปและลอยโคมขึ้นสู่ท้องฟ้าถวายเป็นพุทธบูชาสร้างความสว่างไสวทำลายความมืดมิดในยามราตรีดุจดังพระสัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่สามารถขจัดความมืดความไม่รู้และอวิชชาให้หมดไปจากใจของชาวโลก เหลือไว้แต่ใจที่สว่างไสวกับรอยยิ้มอันปิติใจของทุกคนที่ได้มาร่วมงานค่ะ นอกจากการลอยโคมขึ้นฟ้าแล้วยังมีกิจกรรมการลอยกระทงตามแม่น้ำหรือรอบคูเมืองจังหวัดเชียงใหม่และยังมีการแสดงพื้นเมืองให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับชมความอ่อนช้อยสวยงามของการร่ายรำในแบบล้านนา ตลอดจนความสวยงามของบรรยากาศการตกแต่งดวงไฟแสงสีสดใส รอบเมืองจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยล่ะค่ะ